ลีลาจังวะ
ตื่นเต้นเร็วๆดีวะ
เป็นไรวะไอโฟ
พวกแกดูนี่ดิ ทีมที่ชนะครูไว้ฝันอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย ดูดิ
เฮ้ยครูไบร์ทเหรอ
เฮ้ย
เราได้ไปเที่ยวแล้วเว้ย
ดีใจอ่ะ คนฉลองกันเถอะไปหาอะไรเย็นๆกินกันดีกว่า
ได้ได้ งั้นไปเล่นบอร์ดเกมตอนเย็นกันดีกว่า กูโคตรดีใจเลยเว้ยเราจะได้ไปอินเดียแล้วเว้ย
เออใครยังไม่เคยนั่งเครื่องบินเลยอ่ะ
ครั้งแรกเลยใช่ปะ
เออ
ขอตังค์ยังขอตังค์แม่ยัง
ย
ยังเลยอ่ะ
ังไม่เคย
พอแล้ว
ว่าอาหารอินเดียจะอร่อยปะวะ
อยาก
เผ็ดมั้งน่าจะเผ็ดอ่ะ
อร่อยไม่รู้อ่ะ
เผ็ดเหรอ
คิดว่าเผ็ดนะ
เพราะว่ามันรีวิวมันไม่อร่อยไม่ใช่เหรอใน YouTube อ่ะ
บางที่มันอาจจะอร่อยไง
แต่ว่าน้ำก็น่ากินอยู่นะ
เออ
ไม่ได้แล้วเนาะ
อ้าวนกกระจอกแตกรังเลยนะพวกเธอเบาๆกันหน่อยเกรงใจโต๊ะข้างๆบ้าง
ขอโทษครับครู
ขอโทษค่ะครู อ้าวครูมาทำอะไรที่นี่คะ อย่าบอกนะว่ามาเล่นบอร์ดเกม แหมทันสมัยนะคะครู
เปล่าจากครูนะมาซื้อน้ำส้มให้ยายเบลแล้วก็บ้านคุณครูอยู่ทางผ่านตรงนี้พอดีก็เลยแวะมาแล้วก็ยายเบลนะเวลาเรียนออนไลน์อย่างงี่เง่ามากเลยอ่ะอยากจะกินแต่น้ำส้มคั้นสดแล้วก็ต้องเป็นร้านนี้เท่านั้นคุณครูไม่รู้เลยว่าทำไมจะต้องเป็นร้านนี้อ่ะ
อืมน้ำส้มเขาสดจริงค่ะครูคือมันเป็นส้มยูสุอะค่ะร้านอื่นไม่มี
อือหือแหมขนาดน้ำส้มยังต้องทันสมัยเลยนะจ๊ะแล้วเนี่ยพวกเธอดีใจอะไรกันคะ
พวกหนูชนะการประกวดสื่อรณรงค์การใช้จักรยาน
ได้เข้าร่วมงานที่อินเดียด้วยครับครู
อุ้ยจริงเหรออุ้ยคุณครูดีใจกับพวกเธอมากๆเลยนะนี่พวกเธอเก่งเหมือนใครรู้ไหมเก่งเหมือนครูเลยโอ้
จริงครับ
โอ้ดีมากๆเลยโอเคเลยนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคเดี๋ยวถ้างั้นคุณครูขอตัวโทรกลับไปทางบ้านก่อนว่าจะกลับบ้านเช้าวันนี้แล้วก็วันนี้นะครูเลี้ยงน้ำส้มพวกเธอเลยทุกคน
เย้
เดี๋ยวลองเล่าให้คุณครูฟังซิว่าที่พวกเธอจะไปอินเดียน่ะพวกเธอจะไปกันวันไหน
น้ำส้มยูสุมาแล้วครับเด
ขอบคุณครับ
็กๆเฮ้ยขอบคุณครับ
ก็ เราไปเดือนหน้าครับครูแต่ว่าวันนี้เจอครูก็ดีนะครับเพราะว่าแบบเราก็ยังไม่รู้เลยว่าพวกเราต้องเตรียมตัวอะไรกันไปบ้างครับ
เออกิจกรรมเนี้ยเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะแต่ว่าการที่เธอจะเดินทางไปต่างประเทศน่ะคุณครูแนะนำว่าพวกเธอควรเตรียมอาหารแห้งแล้วก็ยาสามัญประจำบ้านติดตัวไปด้วยแล้วพวกเธอจะไปกันวันไหน
ประมาณเมษายนนี้ค่ะครู
ไปอาทิตย์หนึ่งค่ะสงกรานต์บ้านเราพอดีเลย
หืมฉลองสงกรานต์ที่อินเดียหืมแต่พวกเธอต้องไปรับวัคซีนไทฟอยด์ก่อนนะคะ
วัคซีนไทฟอยด์เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ต้องฉีดด้วยเหรอครับครูครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว
ไข้ไทฟอยด์อาการเป็นยังไงคะครู
ก็คือไข้ไทฟอยด์นะคะหรือไข้รากสาดน้อยเนี่ยนะก็จะติดต่อโดยการรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำที่มีเชื้อเข้าไปนะคะลักษณะอาการก็มีไข้สูงอ่อนเพลียแน่นท้องท้องผูกท้องร่วงและถ้าพวกเธอไม่ได้ไปรับการรักษาอย่างทันท่วงทีพวกเธอจะมีไข้สูงยาวนานถึง3สัปดาห์ฉะนั้นต้องไปฉีดวัคซีนค่ะ
หนูว่าแม่หนูพาหนูไปฉีดมาครบแล้วนะคะ ต้องฉีดตัวนี้เพิ่มเหรอคะ
คืออย่างนี้ค่ะวัคซีนไทฟอยด์เนี่ยนะคะในประเทศไทยเนี่ยด้วยที่ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยมีการพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะคะทำให้ประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยที่จะมีใครป่วยเป็นโรคไทฟอยด์แล้วแต่ว่าถ้าใครจะต้องเดินทางไปประเทศสุ่มเสี่ยงอย่างเช่นอินเดียเนปาลแล้วก็ประเทศตามแนวชายแดนต่างๆเนี่ยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยอาจจะมีสาธารณสุขที่ยังไม่พัฒนาพอหรือยังไม่ดีพออาหารน้ำประปายังไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันจะเกิดความสุ่มเสี่ยงในการที่จะเกิดโรคนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก่อนที่หนูจะต้องเดินทางไปจะต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย2สัปดาห์ค่ะ
โอ้ยไม่อยากฉีดเลยอะต้องเจ็บตัวอีก
งั้นพวกเราต้องรีบฉีดกันนะเพราะพอฟังครูพูดแล้วน่ากลัว
จริงๆไม่ต้องฉีดก็ได้นะคะ
อ้าว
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 เมื่อกี้ครูบอกว่าต้องฉีดนี่คะ
เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะก็คือว่าตอนนี้เนี่ยนะวัคซีนจะมีอยู่2ชนิดก็คือแบบฉีดเข้ากล้ามเนื้อแล้วก็แบบกินถ้าพวกเธอไม่อยากฉีดก็กินได้เลยค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเราติดเราต้องทำไงอะครับครู
ก่อนอื่นเลยนะเราจะต้องไปพบแพทย์ก่อนแล้วแพทย์เนี่ยจะให้ยาฆ่าเชื้อเรานะคะแล้วก็รักษาไปตามอาการเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีอาการท้องเสียท้องร่วงอย่างเงี้ยเขาก็จะนำอุจจาระของเราเนี่ยไปตรวจหาเชื้อเอาไปตรวจหาว่าตัวยาตัวไหนที่สามารถรักษาให้หายขาดได้ฉะนั้นเนี่ยวัคซีนสำคัญมากพวกเธอต้องดูแลตัวเองนะ
เดี๋ยวพวกเราก็แบบกินยาแล้วมันแค่นี้มันก็สบายหายห่วงแล้วครู
จริงๆแล้วเนี่ยไข้ไทฟอยด์มันก็ไม่ได้อันตรายอย่างที่พวกเธอคิดนะจริงๆอ่ะมันป้องกันได้นะคะก็อย่างเช่นพวกเธอทานอาหารก็ควรที่จะดูว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันถูกสุขลักษณะหรือเปล่ามีฝาปิดไหมมีแมลงวันตอมไหมน้ำสะอาดหรือเปล่านะแค่นี้พวกเธอก็ป้องกันตัวเองได้แล้ว
รับทราบค่ะครู เดี๋ยวเกดจะดูแลทุกคนในทีมพิเศษเลยค่ะ
เหรอ
เอาอย่างนี้แล้วกันคุณครูฝากพวกเราทุกคนเนี่ยไปศึกษาเรื่องไทฟอยด์แล้วก็ ก่อนไปเนี่ยครูอุ่นจะไลน์หาทุกคนเลยนะกระตุ้นเราอีกครั้งหนึ่งยังไงพวกเธอก็ต้องดูแลตัวเองนะคะโอเคนะเดี๋ยวครูอุ่นไปละไม่ทันแล้วค่ะโอเคค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ดื่มน้ำซะลูกไป